เสื้อคอกลมไม่ใช่โนบรา เป็นแค่ลูกโนราติดดิน ไรยศทาสินสักดินา ไม่ได้มีเงินตราทรัพย์สิน มีแต่สัจจะและก็ใจจริง ยิงแดนสตอ อยู่กับลูกต่ออยู่กับลูกเนียงเสียงโนรา ใจแดงๆมันแข็งแกร่งกว่าหินผาเศร้าแดนตาย สตรีสาวใต้สไตล์สตอ ไม่มีอรอลอกใคร หัวอกมันแข็งหัวใจมันใหญ่ ว่าจะแล่งไรทำจริง สตรีสาวใต้สไตล์บ้านๆใจมันพันไม่กลับกลอกกลิ้ง ไม่ทำให้ใคร น้ำตารินรักจริง สตรีสตอ อาย สายเปมากันแน่นมากวันนี้นะคะ คิดถึงจังเลย น้องลูกปลา เห็นหมีน้องลูกปลาวันนี้ชื่นใจจังเลย <laughs> เห็นมีนูไหมเห็นมีนูไหมเห็นมีนูมังไหมไม่เจอกันเลยค่ะ คุณแอล คุณแอมชนทิชาขอบคุณนะคะ อุ้ย support บิวนุ้ย มาหนักมาก support หนักมาก พอเถิดฉันไม่ต้องผ่อนบ้านแล้วพอแล้วพอแล้วพอแล้ว เอาแค่จ่ายค่าแชร์ก็พอแล้ว <laughs> จำได้สักที วู้ ST Mail จำได้สักที <laughs> ใช่สิ ปีนี้ฉัน27แล้วนี่ฉันก็ปั๊มปั๊มเปิดเปิดลืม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  วันนี้อยู่ที่ หาดใหญ่ค่ะหาดใหญ่โอ้ยคุณแอม คิดถึงพี่บิวจังเลยมาไม ที่ปีบิวเรียก <laughs> คิดถึงมาไมเหมือนกันค่ะ ตาจะปิดแล้ว อย่าเพิ่งปิดค่ะ คิดฮอดแต่กอดบ่ได้ อีคำถามสุดฮอตยังคิดฮอดแต่กอดบ่ได้ เคยถามดอกกันมวนใจคำตอบง่ายๆ ก็คือแฟนเขา พอเลิกคบหา น้องก็พา เขา พบรักนานๆก็เศร้าเพราะอ้ายมีเขาเป็นเจ้าหัวใจ น้องเตยนอนคิดถึงพี่บิวทุกวันเลยเหรอ แต่ไม่ได้ทำอะไรใช่ไหม ไม่ได้ขอเพลงบอกซื่อๆ <laughs> ขอโทษขอโทษ ขอโทษพี่เป็นผิดเอง ขอบคุณค่ะ คุณเชิดศักดิ์ คุณเชิดศักดิ์ ขุนไม้งาม ขอบคุณนะคะ เพิ่งส่งของขวัญมา บทเพลงนี้แด่หัวใจที่แตกสลายยับเยินเกินกว่าที่ใครจะมาเข้าใจ บทเพลงนี้แด่น้ำตาที่มันรินไหล แลกข้างใน ฮะหนูคิดอะไรเนี่ยคิดเหมือนที่พี่คิดไง <laughs> สเมิร์ฟส่งของขวัญอย่าแผ่วไปค่ะ ลุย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  พบจะเลิกสวยกี่โมง พบจะเลิกสวยกี่โมงแน่ล้างหน้าปุ๊บหายเลยหาย พบจะเลิกสวยกี่โมงแน่ล้างหน้าปุ๊บหายเลยหายสวย เสร็จแล้ว สาวสุราตาคมผมยาวและใส่ต้นตาลไม่มาเอาใจน้องต้นตาลไม่ทองคำสิบเข้ามาทำไม คิดถึงและดูออก <laughs> พี่บิวหนูจะเลิกแกล้งพี่บิวแล้วนะ แกล้งทำไมแกล้งพี่ทำไมพี่ไม่ใช่ หมูป่าจะแกล้งพี่ได้ไงไม่มีใครแกล้งพี่ได้หรอก เหรียญหมด <laughs> ชมน้ำหน้า <laughs> โอ้ย เอไงเอเอง277 279ดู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 มันดูมันดูมันดูดูดูมันดูมัน หมดแล้วมั้ง คือร้องเพลง สามทุ่มครึ่ง ค่ะไม่ต้องรีบไม่ต้องรีบ แค่ไปไหนเนาะ เหลือกี่คนก็ร้องแค่นั้นแหละ เรามานักร้องนักมีคนดูคนเดียวเราก็ต้องร้องใช่ไหม นี่ถ้าสวยตัวจริงสวยเหมือนในฟิลเตอร์ TikTok ก็ดีนะ
สวยตัวจริงก็สวย
มาไม่ให้ชุ่มให้เฉียงเหรียญก็ไม่ได้เติมดีแล้วชมน้ำหน้า วันนี้ดวงเธอดีไม่ต้องเสียตังค์เข้าใจไหม สวัสดีค่ะพี่นิชาสปาบิวตี้พี่คนสวยขอบคุณค่ะ <laughs> บ้าบอ ตัวจริงตัวหอมมากเคยได้กลิ่นจริงเหรอจริงเหรอ เธอแอบดมฉันเหรอ ขอเพลงสาวราม สาวรามใจแกร่งจะขอแข่งกับความอ้างว้างขอดูที อุ้ยรู้ได้ไงอ่ะ
ใจพี่บิวนี่แหละ
จริงปะ เฮ้ย เธอจะรู้ใจฉันเกินไปแล้ว
ก็ต้องมันถึงเวลาแล้วไงให้ยา
<laughs> ถึงเวลาให้ยา
ปืดปืดโอเค ธรรมดากินเป๊ปซี่มันต้อง แก๊สมันเยอะ
สวัสดีคุณนุ้ยสุวีนา เดี๋ยวฉัน แช่งให้โสดตลอดชีวิตเลยใครเรียกดิฉันว่านุ้ยสุวีนาเป็นคนไม่สวย วันนี้ไม่ได้กินน้ำมีฟองค่ะน้ำที่ซื้อมาวันนี้ไม่มีฟองแต่ว่าสีน้ำตาลเหมือนกัน ผสมโค้ก ข้างหลังใครอะ สวัสดีค่ะชื่ออะไรคะ
ชื่อเอิญค่ะ
ชื่อน้องเอิญค่ะ <laughs> เอ๊ะ สวัสดีฮัฟฟู คืออะไรเอิญสวัสดีฮัฟฟูคืออะไร
ก็สวัสดีครับนั่นแหละแต่เป็นฮับ
อ๋อ อุ๊ยคุณจูเนียร์คุณเป็นสวัสดีฉันในไลน์ก็ได้ไหม คุณนี่มันนะ มาแล้วมาแล้ว มาแล้วไปเติมเหรียญมาแน่เลย เอิญสวยมากอันแน่แพม อย่านะเอิญมันยังโสดนะจะบอกให้ บอกเลย พี่บิวร้องเพลงไหมจ้าให้หน่อย ร้องเพลงใหม่จ้าให้หน่อยเอามา เล่นทุ่งลุงค่ะถูกต้องแล้วตามมาเลยสวัสดีครับพี่บุย <laughs> บุยบุยบิวกับนุ้ยก็เป็นบุยไปเลย อ่ะขอเพลงกันมาดีกว่ามาเลยขอจีบเอิญค่ะเอิญ
ถามพี่บิว
แพม1995เอิญมันก็มีเหมือนที่แพมมีนะแล้วมันจะทำยังไงผมจีบเองว้า ลอยเว้ย แป๊บเดียว แม่ให้กินข้าวกับอย่างเนาะคืองามแท้ กินข้าวกับ กินข้าวกับน้ำปีสิจ้า ถึงได้ชะได้ช่วยกี่โมงแล้ว
3 ทุ่มจะ 20แล้วค่ะ
3 ทุ่มจะ 20แล้ว
19
งามหลาย ขอบคุณหลายๆด้วยจ้างานอะไรครับที่ทุ่งลุงงาน อะไรศิลปวัฒนธรรมอะไรสักอย่างเนี่ยค่ะกินอะไรพี่บิวก็จ่วย <laughs> พี่บิวครับทำเสียงปลุกหน่อยหนูจะเอาไปตั้งนาฬิกาปลุก <coughs> ตื่นได้แล้ว นอนกินบ้านกินเมืองไปถึงไหนอ่ะ พระมาบิณฑบาตแล้วโด ป่านนี้แล้วยังไม่ลุกขึ้น คันลุกขึ้นวันเที่ยงพันนี้ตายตายตาย เคยตีเอาไปทำโลพายแล้วมีพวกต่อได้ละน้องลุกขึ้นค่ะไปหุงข้าว โอเคไหมคะ เสียงเป็นตาฮักแท้แล้ว ว้ายแรงมาก มาเลยค่ะขอเพลงอะไรพิมพ์มาได้เลยขึ้นต้นหัวมาให้ด้วยแล้วเดี๋ยวต่อเอง คนบาปบูจักพระครับ <laughs> ตี <laughs> ขอจีบสาวเสื้อขาวหน่อยได้ไหม ไม่ได้ เสียงบ่เป็นตะตื่น <laughs> จีบไม่ได้ค่ะ เพราะว่ารักคนง่ายรักทุกคน พี่บิวอีกรอบค่ะเอายัง 5 4 3 2อรุณเบิกฟ้านกกาโบยบินออกหากินร่าเริงแจ่มใสเราเบิกบานรีบมาแล้วไว้ยิ้มรับวันใหม่ ยิ้มให้แก่กัน ลุกขึ้นได้แล้วนอนกินบ้านกินเมืองโดพระก็ลุกขึ้นบินบาตแล้วโดขันป่านี่ไม่ลุกขึ้นป่าในหุงข้าวติได้กินหรอไอ้ ลุกขึ้นลุกขึ้นลุกขึ้น โอเคไหมคะ วันก่อนพี่บิวมา <laughs> เอไง เอไงจะ200ดอกแล้วนะคะ โอ้ยมีตังเสียค่าแชร์แล้วอ่ะ อุ้ยมียังนะ จะขิด อัดไม่ทัน <laughs> หายใจทางรูขุมขน ใช่มีขนเยอะคนขนเยอะ ท่านเหลืออีกเยอะไหมท่าน
นู่นน่ะ945นะ
เขาบอกเหรอ
อืมมีอีกหลายชุดอ่ะ
อ๋อ เหรอจริงเหรอไม่เป็นไรเราไม่รีบยังไงเราไม่ได้บินกลับอยู่แล้ว
อืม มีทับทิมด้วย ทับทิมอะไร
ธรรมดาของงานเลทกันไปเรื่อยๆอู้328ดอกขอบคุณนะคะสำหรับของขวัญนะคะ
หมดไม่นั้นอะไร
ตังหมดเอตัง เอไงเอเองเอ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 
อีกหลายชุดอ่ะ
วันนี้ไม่ได้เปย์นะคะเติมไม่ทัน อยากเจอพี่บิว อยากเจอพี่บิวหรืออยากเจอคนจริงใจ อยากเจอคนจริงใจมีไหมแถวนี้
พี่อันนี้ชาร์จได้ไหมคะ
เรอทักบ่อยมาก เรอทักค่ะ <laughs> เอิญพูดไม่ได้กระพริบตาได้อย่างเดียว
สายนี้ชาร์จไอโฟนได้ด้วยเหรอ
เอิญบอกว่าคนที่มาอยู่กับเอิญอ่ะขอแค่
นะ
ไม่เป็นคนพูดน้อย
รอแป๊บนึงนะยังไม่เข้า
หรือไม่พูดแค่นั้นเอง
เข้าละ เพราะของมันเป็นไทซี15มันทำใหม่
ได้เหรอ อ๋อ รู้เนี่ย
iPhone 15
ชอบคนใบ้
พี่บิวเลย <laughs> อะไรนะ
ชอบคนใบ้
ชอบคนใบ้เอิญมันชอบคนใบ้เพราะปกติเราถามว่าอ้าวเราก็พูดน้อยแล้วก็แฟนเราก็ไม่อยากให้พูดเยอะแล้วยังไงอ๋อวันหนึ่งเราก็จะได้ไม่ต้องพูดกันเลย <laughs> หนูเป็นใบ้พี่เอิญชอบไหมนี่ ลอยมาหาเนี่ยอย่ามาลอยหา สาวในกลุ่มนี้นะไม่ได้นะ พูดเลยโอ๊ย หนูพูดน้อยค่ะ แพม พี่บิวทำหน้าเหมือนตุ๊กตาไก่แล้วถ่ายรูปหน่อยได้ไหมคะหนูจะเอาไปตั้งไว้หน้าจอโทรศัพท์ตุ๊กตาไก่ เอายังเหมือนไหม เอาใหม่นะ5 4 3 2 คุณให้ผมทำอะไรเนี่ยฮะ คุณเตย คุณนี่มันร้ายกาจมาก ตุ๊กตาไก่คุณเลิศมากเลยนะรู้ไหมนุ่มนุ่มของคุณใช่ไหมคุณเตย หนูจะเอาไปตั้งหน้าจอโทรศัพท์ นี่ฉันงงแล้ววันนั้นใครให้ตุ๊กตาไก่มาวะ รู้แต่ว่าเอาไปไว้ที่ที่นอนแล้ว น้องอ่าน มาช้าแต่มานะ กั้นหายใจทำไมก่อน กรี๊ดมากวันนี้ทันไลฟ์อุ๋งอิง ที่ไม่ใช่อุ๋งอิง ใครตั้งชื่อวะ ไลฟ์นี้เลิกขายขำกี่โมงครับ เขาได้เสื้อยัง <laughs> ยังค่ะ อีคุณสุวีนาไม่ได้เจอกันเลยว้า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 ยพี่บิวอยากเจอเอิญเอ้ยอยากเจอพี่บิวมากค่ะ อีแพมอีตอแหล <laughs> จะมาหาเมียในไลฟ์สดฉันไม่ได้นะ ไม่ได้นะ คุณเจอเอิญก็ไปคุณขาดใจตายเลยฉันบอกก่อน เอ็นดูให้เฮ็ดอีหยังกับเฮ็ด <laughs> เฮ็ดได้เบิร์ดละจ้ะ FC จากเด็กดอนสักอยากเห็นพี่บิวใส่เสื้อสีเขียว อ๋อใส่แล้วใส่ไป2ตัวแล้วแต่ไม่ได้ถ่ายรูปอ่ะขอโทษนะให้มา3ตัวใช่ไหมด่าหนูหน่อยพอได้มีบุญ <coughs> เดี๋ยวนะดูนะใครวะใครให้ด่า สุนิ ทะ ตั้งชื่อให้มันง่ายๆหน่อยดี คุณ สุนิตะสุนิตาบุญ ดินบนดิน สุนิตา เนี่ยแล้วก็ดูว่าเราโง่ทุกทีเลย อ่านไม่ออกพี่บิวตั้งชื่อให้หนูใหม่ได้ไหมมีแต่คนเรียกมาไม้แล้วเนี่ยก็ดีแล้วก็ชื่อมาไม้ก็ดีแล้วจำง่ายไง ไว้ไว้ไว้ยังไม่ได้จ่อยฟันสวย จุดหมายผิดซองตาเอ๋สวัสดีค่ะน้องพลอยน้องพลอย500 โล พี่บิวทำให้ใจสลายจริงเหรอ ก็ใจมันหายละลายละลาย หนูอยากไปหาให้พี่บิวตบหัวเล่นอ่ะ <laughs> ทำไมไลฟ์นี้มันซาดิสจังเลยเนี่ยอย่าแลบลิ้นได้ไหมใจไม่ดี ขอท่อนสาวโนบาหน่อยค่ะ นุ่มตายเขาว่าใจแข็งหัวใจเคยแกร่งละเหมือนดังหินผา วันนี้ใจกร่อนเมื่อเจอสาวโนบราทิ้งสาวโนราให้น้ำตาตกใน น้องเจ็บหัวใจเจ็บหัวใจอย่างแรงอยากเจอพี่บิวอ่ะเมื่อไหร่จะมีโอกาสได้เจอ หลับตาสิที่รัก ขอแค่นอนหลับฝัน เจอพี่บิวได้ที่ไหนบ้างคะ หนูไปตามตู้กดน้ำนะลูก แล้วก็ หยอดเหรียญ แล้วก็กดออกมา เดี๋ยวพี่บิวจะไหลออกมา <laughs> อยากเจอพี่บิวตัวเป็นๆอ้าวเรายังไม่ได้เจอกันเหรอ เหรอ อันนี้ไปหรือยังวะอาการมันไปหรือยังวะ คอยสักปูดได้ไหม
ต้องเติมอีก
ต้องเติม
นี่ก็ไปเลย
ไปเวแซวตัวเองซะงั้นอัดคลิป จนโทรศัพท์เต็มแล้ว โทรศัพท์เต็มแต่หนูไม่เต็มใช่ไหมแฮ่เติมฉ่ำๆ
<laughs> ให้ยาก่อน
ให้ยา เป็นผู้หญิงมันลงจะมาเลย อยากมีเอิญ ป้อนน้ำมั่งอ่ะเอ้ยรอแพมหนูรอโดนกระทืบก่อนนะลูก แล้วเดี๋ยวให้เอิญไปป้อนไปหยอดน้ำข้าวต้มเงี้ยลูกโอเคไหม นี่ไหม คนนี้ไงเราที่เราเลือกเอง ไม่ชอบเหรอ ชอบอยากให้ร้องไห้อีกเหรอ แบบนี้ไม่ชอบเหรอ วันนั้นที่ร้องไห้ลง TikTok ใช่ไหมวันนั้นต้องขอโทษด้วยนะคะ
ได้เยอะนะได้ว่า
ฮะ วันนั้นต้องขอโทษทุกคนจริงๆเลย
คนเรา
แล้วก็จริงๆว่าจะลบแล้วแหละ
ถ้าเป็นคนธรรมดา
แต่ว่ายอดดูมันเยอะก็เลยไม่ลบ วันนั้นคือแบบ
ตาไม่มีอะไร
มีสตินะ แต่มัน
คนเราอยู่บนโลก
ไม่ได้
ช่างมันเถอะ เอาแบบนี้แหละไม่ร้องไห้แล้วถูกต้อง ไม่ให้พี่บิวร้องแล้ว หนูร้องตาม คนพอมันถึงจุดหนึ่งอะเนาะ อยากจะอ้าแขนรับ โอเค ผ่านมาแล้วเราไม่พูดถึง กอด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  เวลายิ้มเหมือนแวมไพร์ ถูกเธอกัดเธอกัดเธอกัดเธอให้เลือดสาดกระจาย มันยังไม่ผ่านไปหรอกแต่แค่เข้มแข็งขึ้น จะพยายามไลฟ์สดตลอดตลอดเลยนะคะ จะกอดแน่นๆค่ะเอิญ <laughs> ถุยอีแพม อีนางแพมหล่อนนี่มัน ขอให้แฟนเข้ามาเห็นที่เถิด ขอให้แฟนแพมเข้ามาเห็นที่เถิด สีเล็บแซ่บ ปกติไม่เคยทาเล็บสีม่วงเลย แต่แบบว่า มีความรู้สึกว่า มีความรู้สึกว่า อยากทำอะไรที่มันไม่เคยทำบ้าง อะไรที่คิดว่าตัวเองทำไม่ได้ก็ทำไป ปกติจะทาแต่สีชมพูกับสีเขียว ใช่ ปกติจะทาสีเขียวค่ะน้องแนท แต่อยากเปลี่ยนบ้างอะไรเงี้ย อยากรู้ว่าอันที่เราไม่ชอบ แล้ววันนึงเรามาทาเรารู้สึกยังไงอะไรเงี้ย ไปทาเล็บสีม่วงกัน ไป สีอะไรก็สวย คนมันสวยอะเนาะ มีใครค้างไหมคะ อ๋อ รักพี่บิวนะ รักน้องอั๋น รักพี่อั๋นเหมือนกันค่ะ รักพี่อั๋นเหมือนกัน บ้านนี้มีรักนะคะ เราทุกคนรักกัน ใครไม่รัก ใครไม่รักก็สร้างหัวมันเถาะ รักกันอยู่แต่ซุมหมู่เฮานั่นละ โอเคเนาะ ทาลิปแล้วจะสวยแบบนี้ไหม ลองทาดูก่อนค่ะ แล้วเดี๋ยวค่อยถามคนข้างบ้านเอา เนาะ เนาะพี่บิวเนาะ ใช่ไหมพี่อั๋น ใครรักกันกด 1 รักมากกด2 รักมากที่สุดกด3 <laughs> หนูดูพี่ตั้งแต่10ขวบ ทุย <laughs> มักอีหลีบอ เวลาเว้าอีสาน น้ำหนักลดลงไหม ลดค่ะ โอเค กดใจ กด3ให้10ไปเลย กด4ค่ะ ฝากเช็คคิวให้ด้วยนะคะ ขอบคุณค่ะ เว้าดีแห้ง อันตั้งแต่ใหญ่มานี่กะบ่เคยเว้า บ่มีหยังให้เว้า บ่แม่นผู้ชายเว้าบ่ได้ เว้าบ่คือ หนูพร้อมดูคอนเสิร์ตพี่แล้วคุณพริกไทย กดทุกอย่างที่เป็นพี่ครับ เนี่ย เป็นอย่างเงี้ยจะให้เศร้านานได้ยังไง ฝากถามพี่เอิญหน่อยค่ะ ชอบเด็กไหม เอิญกินลกเด็กครั้งสุดท้ายตอนปีไหน แล้วก็ไปแต่ทางนั้น รักที่สุด ขอเพลงอิจฉา มันอิจฉารู้ไหม อิจฉาทุกที มาเรามาร้องเพลงนี้กันดีกว่า เพลงนี้เป็นเพลงที่ชอบมาก ร้องให้ตัวเองตั้งแต่วันที่ ตั้งแต่โควิด ตั้งแต่ พี่ชายเสีย ตั้งแต่ เจอเรื่องโน่นนี่นั่นมา แล้วก็ให้กำลังใจตัวเองมาตลอด ถ้าเราเจอกันเราร้องเพลงนี้กันนะ มันไม่ใช่เพลงของตัวเองหรอก แต่ว่าชอบ แต่สุดท้ายเราไม่เป็นอะไร และสุดท้ายรักไม่เป็นอะไร วันนี้ยิ่งรัก รักกว่าเดิมด้วยซ้ำไป เมื่อผ่านพ้นวันที่มันเหนื่อยล้า เราต่างได้รู้และได้เข้าใจ ว่ารักแท้นั้นเป็นแบบไหน วันนี้เอาไปพร้อมๆกัน และสุดท้ายเราไม่เป็นอะไร และสุดท้ายรักไม่เป็นอะไร วันนี้ยิ่งรัก รักกว่าเดิมด้วยซ้ำไป เมื่อผ่านพ้นวันที่มันเหนื่อยล้า อยู่เป็นกำลังใจกันนานๆนะคะ อย่าไปไหน ฮึบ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  ฮึบ ที่เราอยู่รอดมาได้กับ กำลังใจแหละ เนี่ยเราทุกคนในเนี้ยเป็นกำลังใจให้มากๆเลยรู้ไหมอย่าหายไปไหนนะสมมติว่าไม่ได้มาโพสต์หรืออะไรอย่างเงี้ย ก็อย่าหายไปไหนนะ <laughs> เดี๋ยวจะทำงานแล้ว รักทุกคนเลย รักแนท รักเมล รักกวิน รัก นี่ รัก นุชชนิก รัก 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 รักหมดเลย รักบุษบา รักพลอย รักทุกคนเลย รักฟ้า รักป้ายชุมพร รักนานา รักแพม รักก๊อฟ รักชลดา รัก ส้ม รักทุกคนเลย รักเอด้วยนะ รักโบ รักพี่อั๋น รักเฟียรี่ รักพัด รักหญิง รักการ รักกัน รัก support บิวนุ้ย รักแข รัก มาไม้ <laughs> รักข้าวนะคะ รักเจ้านางนะคะ รักกวินนะคะ รักมิ้งนะคะ รักกันนะคะ รักอุ๋งอิงนะคะ รักแนทนะ รักนิชา รักพลอย100 โล รักฟ้า รักทุกคนเลย จะเตรียมตัวละ เดี๋ยวจะขึ้นเวทีแล้วนะคะ เสียใจได้แต่อย่าให้นาน ไม่นานแล้วกอดกันมา จูเนียร์รักจูเนียร์นะ รักพี่แจนนะคะ bye bye นะ ยิ้มส่งท้ายกันหน่อย จะไปแล้วเหรอ รักเอิญค่ะ ถุย เดี๋ยวทิ่มลูกตาหลุดเลยอีแพม อีตาแหล กอดมา กอด